สวัสดีครับ ผมชื่อธนาคมครับ
ชื่อวายุครับ
ชื่อน้องหนึ่งครับ
วันนี้เราจะมาสอนภาษาจีน ครับ ทุกคนเห็นแล้วครับ วันนี้เราจะมาสอนภาษาจีนทำการกับข้าว ทุกคนเห็นสิ่งแวดล้อมรอบข้างของเราแล้วครับ วันนี้เราจะทำอาหารชื่อว่า ผักลก ผักลกขาเป็ดภาษาจีนชื่อว่า หลูยาเจียวครับ
ใช่ครับ
ต่อไปนี้เชิญเพื่อนแนะนำเครื่องใช้
วันนี้เราจะทำพะโล้ขาเป็ดครับ อันนี้ก็คืออาหารที่เราวันนี้ต้องใช้ครับ และเครื่องอุปกรณ์ แล้วก็เครื่องปรุงอาหารและส่วนผสมมี เยอะมาก แล้วก็มีอันนี้คือส่วนผสมหลักคือขาเป็ดครับ แล้วก็ ยังมีส่วนผสม กระเทียมและต้นหอมขิงครับ โอเค แล้วก็ อันนี้ ขาเป็ดภาษาจีนเรียกว่า ยาเจียวครับ ยาเจียว แล้วก็ กระเทียมภาษาจีนเรียกว่า ส่วน ส่วน ต้นหอมภาษาจีนเรียกว่าชงชง ขิงภาษาจีนเรียกว่าเจียงเจียง แล้วก็ต่อไปก็คือแนะนำ เครื่องปรุงอาหารครับ มี เบียร์ เบียร์ภาษาจีนเรียกว่า啤酒啤酒 แล้วก็น้ำมันหอยน้ำมันหอย เหาเหยาเหาเหยา อันนี้คือ ซอสถั่วเหลืองซอสถั่วเหลืองคือ黄豆酱黄豆酱แล้วก็ยังมีซอสอย่างหนึ่งคือ ซอสเต้าซี่ซอสเต้าซี่คือ豆瓣酱豆瓣酱แล้วก็ ซอสถั่วเหลืองและซอสเต้าซี่ซอสสองอย่างนี้มีความแตกต่างคือซอสเต้าซี่ทำจากถั่วปากอ้า แล้วก็รสชาติเป็นเผ็ดและเค็ม แล้วก็ซอสถั่วเหลืองคือทำจาก ถั่วเหลือง แล้วก็ซอสรสชาติ คือหวาน แล้วก็ยังมีเกลือเกลือภาษาจีนเรียกว่าเหยนเหยน แล้วก็น้ำมันน้ำมันภาษาจีนเรียกว่าเหยวเหยว อันนี้คือซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวภาษาจีนคือ生抽生抽แล้วก็สุดท้ายคือ ซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำคือเหล่าเชาเหล่าเชา ยังมี วัสดุคือ อันนี้คือ ใบกระวานใบกระวาน ภาษาจีนคือ香叶香叶อย่างอันนี้คืออบเชยอบเชยคือภาษาจีนเรียกว่ากุ้ยผีกุ้ยผี อันนี้คือเฉาก๊วยเฉาก๊วยภาษาจีนคือเฉาโกเฉาโก แล้วก็มีน้ำตาลกรวดน้ำตาลกรวด ภาษาจีนเรียกว่า冰糖冰糖แล้วก็ทำไมใช้น้ำตาลกรวดไม่ใช้น้ำตาลทรายเพราะใช้น้ำตาลกรวดทำให้รสชาติและ ความรู้สึกดีกว่าน้ำตาลทรายครับ แล้วก็มีพริกแห้งพริกแห้งภาษาจีนเรียกว่า干辣椒干辣椒แล้วก็ มีโป๊ยกั๊กโป๊ยกั๊กโป๊ยกั๊กคือปลาเจียวปลาเจียว แล้ว โอเคยังมีวัสดุสุดท้ายอย่างหนึ่งคือ ชูวังเชียชูวังเชียชูวังเชียคือ花椒花椒花椒ก็คือชูวังเจียเป็นวัสดุที่ใช้ในเยอะที่สุดในหม้อไฟเสฉวนแล้วก็ยังมีเครื่องอุปกรณ์ที่เราวันนี้ใช้คือ ไม้พายไม้พายและ กระทะกระทะ โอเคครับ แล้วก็อันนี้ก็คือวันนี้ที่เราต้องใช้ ในทำอาหาร พะโล้ขาเป็ดครับโอเคครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมชื่อน้องหนึ่งครับเป็นพ่อครัวในครั้งนี้นะครับก่อนที่ ผักขาเป็ดเราจะมาจากบางเครื่องปรุงอาหารอยู่ร่วมกันก่อนเพื่อทำได้สะดวกครับโอเคมานี่ครับ นี่คือน้ำมันหอยประมาณ2ช้อนนะครับ โอเคประมาณ2ช้อน ต่อมาคืออะไรครับต่อมาก็คือ ซีอิ๊วดำครับซีอิ๊วดำประมาณ1ช้อนนะครับ โอเค ต่อมา นี่คือซีอิ๊วขาวนะครับประมาณ1ช้อน2ช้อนนะครับ โอเค2ช้อน โอเคต่อมาคืออะไร นี่ครับก็คือซอสเต้าซี่ครับ ประมาณ1ช้อนครับ โอเค แล้วก็นี่คือใช้ภาษาจีนเรียกว่า黄豆酱นะครับ ก็ประมาณ1ช้อนนะครับ แล้วก็ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับถึงขั้นตอนการผัด ขาเป็ดนะครับเราเปิดไฟก่อน โอเคเปิดไฟก่อน หลังจาก หม้อร้อนแล้วนะครับจะใส่น้ำมันลงไป โอเค รอแป๊บนึง โอเคใส่น้ำมันลงไปนะครับ รอ5วินาทีถึง10วินาทีนะครับ โอเคแล้วก็ใส่กระเทียม ขิง และขาเป็ดลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ผัดประมาณ 2-5 นาทีนะครับ โอเคแล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปนะครับ ใส่ต้นหอมลงไปนะครับ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆครับ โอเค ประมาณ 2-5 นาทีเท่านั้น โอเคเมื่อเห็นว่า สีสันของขาเบ็ด เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วก็เราก็ใส่ เครื่องปรุงอาหารลงไปครับ มี ก็คือเครื่องปรุงอาหารทั้งหมดนี้นะครับแล้วก็ใส่ลงไป โอเคแล้วผัดให้กลิ่นหอมนะครับ นี่มันไม่ได้ตั้งใจนะครับ โอเคกลิ่นหอมแล้ว โอเค โอเค ใส่ลงไปเลยครับ ผัดประมาณ 30 วินาทีนะครับ โอเค แล้วก็ สุดท้าย เราจะใส่ เบียร์ลงไป ประมาณ1ขวดครับ ไม่ทราบว่าทุกคนเคยกินพะโล้ขาเป็ดหรือเปล่า นี่คืออาหารจีนเลยครับ โอเค สุดท้ายก็คือโรเบียร์ แห้งนะครับ แล้วก็สามารถตักออกจากหม้อแล้วครับ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ